นี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ สีหน้าดูไม่โอเคเลยนะ
เปล่าอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ว่าแต่เที่ยงนี้เราไปกินอะไรกันดีอ่ะ
วันเนี้ยฉันว่าจะสั่งอาหารเจ้าเดิมอ่ะ เจ้าเนี้ยบอกเลยนะ อร่อยมาก เธอเชื่อฉันสิ
โอเค
เอาอะไรดีอ่ะ เธอจะเอาอะไรดี
แล้วแต่เลย
นี่ชม ฉันจำได้ว่าเธอไม่ชอบกินของเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ ทำไมพักเที่ยง แทนที่จะกินข้าว เธอกลับสั่งของเปรี้ยวมากินเนี่ยนะ
เออ ฉันก็แค่อยากลดหุ่นน่ะ
อืม งั้นก็ตามใจแกแล้วกัน ระวังเดี๋ยวแกจะหิวเอานะ นะ
อ่ะอืม
และแล้วเวลาที่ฉันรอคอยก็มาถึงสักที เลิกงานแล้วโว้ย
เลิกงานแล้วแกจะไปไหนอ่ะ
ฉันว่าจะไปเดินตลาดนัดหลังห้างน่ะ แกจะไปกับฉันไหม
ไปสิ
วันนี้มีงานด่วนเข้ามา ใครจะเป็นคนรับหน้าที่ทำงานนี้
ฉันเองค่ะคุณออย
จ้ะ ฝากด้วยนะ
เฮ้ยแก ฉันว่าให้ฉันทำเถอะ ฉันเห็นแกทำโอทีมาหลายวันแล้วอะเดี๋ยวร่างกายแกจะไม่ไหวเอานะ
ไม่เป็นไร ฉันทำไหว
โอเค งั้นฉันกลับก่อนนะ
โอเค
โปรเจกต์นี้คุณต้องทำแบบนี้นะ ใส่รายละเอียดเข้าไปด้วย ลูกค้าจะได้เข้าใจ
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์สักครู่นะคะ
เชิญครับ
ฮัลโหลค่ะ
คุณเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ฉันแพ้ท้องหนักมากเลยอะ
ผมเป็นห่วงคุณจังเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ทางบริษัทรู้หรือยังว่าคุณท้อง
ยังไม่รู้เลยค่ะ ขืนถ้าคนที่บริษัทรู้ว่าฉันท้อง ฉันถูกไล่ออกแน่ๆอะ
ชมพู่ท้องเหรอ
จริงเหรอ
จริงสิครับคุณออย ผมได้ยินมาเต็มสองหูของผมเลยนะครับ
แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
แบบเนี้ยบริษัทคงไปต่อไม่ได้แน่ๆเลยครับ
เราจะแก้ยังไง เราจะทำยังไงต่อ
ผมว่าเราต้องหาวิธีแล้วล่ะครับ มันจะดีเหรอครับ
ทำตามที่ฉันบอก
ครับคุณออย
รีบไปจัดการเลยนะ
ครับคุณออย
นี่ของบนโต๊ะของฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ดาว แกเห็นของบนโต๊ะของฉันไหมอะ
เออคือคุณออยบอกกับฉันว่าถ้าเธอมาแล้วให้ไปหาคุณออยที่ห้องทำงานอะ
หรือว่าคุณออยจะรู้ความจริงแล้ว อืม เราต้องถูกไล่ออกแน่ๆเลย ทำไงดี คนท้องอย่างเราจะไปหางานที่ไหนทำเนี่ย
นั่งก่อนสิ
ค่ะ
เอาล่ะ ฉันขอ
คุณออยคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ถ้าคุณออยไล่ฉันออก ฉันไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะรับคนท้องอย่างฉันเข้าทำงานไหม
ใจเย็นๆก่อนสิชม ฟังฉันพูดให้จบก่อนนะ
ค่ะ
ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันจะไล่เธอออกล่ะ
ก็ฉันเห็นกฎของบริษัทว่าไว้อย่างนั้นเนี่ยคะ
ตอนนี้ฉันเปลี่ยนนโยบายแล้ว ที่ฉันเรียกเธอมาวันนี้ ฉันมีเรื่องจะบอกเธอว่า เธอก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วนะ ที่สำคัญ เธอเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอ
จริงเหรอคะ
ใช่จ้ะ ฉันจะให้เธอเป็นเสมียนของฉัน เพราะว่าตอนนี้เธอก็ตั้งครรภ์อยู่ เธอจะได้ไม่ต้องทำงานหนักไง แล้วเธอก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะ เข้าใจใช่ไหม
ขอบคุณค่ะคุณออย แล้วของบนโต๊ะทำงานของฉันล่ะคะ
นี่จ้ะ
จริงด้วยค่ะ
ต่อไปนี้ที่ตรงนี้จะเป็นที่ทำงานของเธอนะ
ขอบคุณนะคะคุณออย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันก็เคยตั้งครรภ์ ฉันเข้าใจทุกอย่าง เอาละ เธอไปเตรียมประชุมได้แล้ว
ค่ะคุณออย